อ่าสวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกจากข้อมูลที่คุณแชร์มากับเรานะครับ สัปดาห์ที่แล้วมีข่าวหนึ่งที่ทำให้ผมแบบว่าต้องกลับไปอ่านซ้ำสองรอบเลย คือคอรมอเพิ่งจะอนุมัติให้คาร์บอนเครดิตสามารถซื้อขายในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ ได้แล้ว เรื่องที่เคยรู้สึกว่าเป็นเรื่องของนักสิ่งแวดล้อม หรือเป็นโปรเจกต์ ซี เอส อาร์ ของบริษัทใหญ่ๆ กำลังจะกลายเป็นสินทรัพย์ทางการเงินที่ซื้อขายกันบนกระดานได้เหมือนหุ้น เหมือนทองคำเลย มันมันกำลังใกล้ตัวเรามากขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ วันนี้เราเลยจะมาคลี่เอกสารทั้งหมดที่คุณให้มานะครับ ทั้งรายงานภาครัฐ บันทึกจากงานสัมมนาแล้วก็บทความต่างๆ เพื่อหาคำตอบกันว่าไอ้เจ้าคาร์บอนเครดิตเนี้ยตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นวาระเร่งด่วนระดับชาติ แล้วการที่มันกำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันจะเปลี่ยนเกมไปอย่างไร เราจะมาปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่คำมั่นสัญญาระดับโลก มาจนถึงนวัตกรรมในแปลงนาของเกษตรกรไทยกันครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องตามให้ทันจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าฉากหลังของข่าวนี้มันใหญ่กว่าที่เราคิดมากเลย ข้อมูลที่เรามีทุกชิ้นยืนยันตรงกันว่า โลกกำลังอยู่บนเส้นทางที่ร้อนขึ้นอย่างชัดเจน อุณหภูมิเฉลี่ยสูงขึ้นไปแล้ว หนึ่งจุดศูนย์เก้า องศาเซลเซียสเทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรม และตัวการสำคัญก็คือก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมของมนุษย์เรานี่แหละค่ะ การพูดคุยเรื่องคาร์บอนเครดิตวันนี้ก็คือการพูดถึงหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่สุดที่เรามีเพื่อต่อสู้กับปัญหานี้
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มจากจุดเริ่มต้นที่สุดกันเลยดีกว่า คือผมว่าหลายคนยังยังสับสนอยู่ คาร์บอนเครดิตที่พูดพูดกันเนี่ย ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆที่สุดเลยนะ มันคืออะไรครับ
ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ มันคือใบรับรอง หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก มันเหมือนดาวความดีที่มอบให้กับโครงการที่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ลดหรือกักเก็บก๊าซเรือนกระจกได้จริงตามมาตรฐาน โครงการปลูกป่าหนึ่งโครงการอาจจะได้รับดาวความดีมาจำนวนหนึ่ง โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้ดาวความดีมาอีกจำนวนหนึ่ง โดยดาวหนึ่งดวงหรือหนึ่งเครดิตมีค่าเท่ากับการลดก๊าซเรือนกระจกได้หนึ่งตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าค่ะ
หนึ่งตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า อืม อันนี้เป็นศัพท์เทคนิคที่เจอในเอกสารบ่อยมากเลยครับ มันคืออะไรเหรอครับ
มันคือหน่วยวัดกลางค่ะ ลองนึกภาพว่าเป็นเหมือนสกุลเงินสากลสำหรับมลพิษ คือก๊าซเรือนกระจกมันมีหลายตัว อย่างก๊าซมีเทนจากนาข้าว ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกัน มันรุนแรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์จากท่อไอเสียรถยนต์มาก การใช้หน่วยตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือ ที ซี โอ ทู อี คิว เนี่ย มันคือการแปลงค่าความรุนแรงของก๊าซทุกชนิดให้มาอยู่ในมาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้เราเปรียบเทียบและซื้อขายกันได้อย่างเป็นธรรมค่ะ มันทำให้โครงการป่าไม้สามารถนำดาวความดีไปขายชดเชยให้กับโรงงานอุตสาหกรรมได้นั่นเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นการสร้างสกุลเงินกลางขึ้นมา แต่ในเอกสารของอบกหรือองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกเนี่ย เขาใช้คำว่า ตลาดภาคสมัครใจผ่านโครงการ ที วี อี อาร์ ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้ว คำว่าภาคสมัครใจนี่สำคัญมากใช่ไหมครับ
สำคัญมากค่ะ มันคือหัวใจของระบบในไทยณปัจจุบันเลย ภาคสมัครใจหมายความว่า ใครอยากทำดีเพื่อลดโลกร้อน แล้วเปลี่ยนมันเป็นรายได้ ก็เข้ามาทำในโครงการ ที วี อี อาร์ ได้ แต่ถ้าใครไม่ทำก็ยังไม่มีบทลงโทษอะไร เป็นการร่วมด้วยช่วยกันมากกว่า แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ มีอีกคำหนึ่งที่คนมักจะสับสนกับคาร์บอนเครดิต คือคำว่า สิทธิในการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือ allowance สองคำนี้ไม่ใช่สิ่งเดียวกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ผมก็เกือบจะคิดว่าเป็นเรื่องเดียวกันแล้วนะ เครดิตที่ได้จากการทำดีกับสิทธิในการปล่อยมลพิษ ถ้าให้ผมลองเดาตามที่คุณอธิบายตะกี้ เครดิตคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ จากการลงมือทำสิ่งดีๆ อย่างการปลูกป่าใช่ไหมครับ ส่วนสิทธินี่ฟังดูเหมือนเป็นใบอนุญาตที่รัฐออกให้ว่าคุณปล่อยมลพิษได้เท่านี้เท่านี้นะ ผมเข้าใจถูกไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือความแตกต่างที่สำคัญที่สุด คาร์บอนเครดิตในระบบ ที วี อาร์ ของเราเกิดจาก positive action หรือการลงมือทำสิ่งดีๆ เพิ่มเติม แต่สิทธิในการปล่อยหรือ allowance มักจะอยู่ในระบบภาคบังคับที่เรียกว่า cap and trade คือรัฐบาลจะกำหนดเพดานหรือ cap ว่าทั้งประเทศหรือทั้งอุตสาหกรรมห้ามปล่อยเกินเท่านี้ แล้วก็แจกโควต้าหรือสิทธิให้แต่ละโรงงานไป ใครทำได้ดีกว่าปล่อยน้อยกว่าโควต้า ก็นำสิทธิที่เหลือไปขายหรือเทรดให้โรงงานที่ปล่อยเกินได้ เป็นคนละกลไกกันเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่ามันคือใบรับรองความดีที่ซื้อขายได้ และตอนนี้ในไทยยังเป็นเรื่องของความสมัครใจอยู่ คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วอะไรที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นวาระร้อนขึ้นมาทันทีทันใด จนคอรมอต้องรีบอนุมัติให้เข้าตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ จากเอกสารที่เรามีมันดูเหมือนว่ามีแรงผลักดันมหาศาลมาจากเวทีโลกเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญคือคำมั่นสัญญาที่ประเทศไทยไปให้ไว้ในเวทีประชุมโลกร้อน หรือ คอ พี ยี่สิบหก เราประกาศเป้าหมายที่ท้าทายมากคือ จะบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality ให้ได้ภายในปี สองพันห้าสิบ และที่สำคัญกว่านั้นคือ เรายกระดับเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจก หรือ เอ็น ดี ซี จากเดิมที่ตั้งใจจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขยับขึ้นไปเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันสามสิบ ค่ะ
ซึ่งปี สองพันสามสิบ นี้อีกไม่กี่ปีเองนะครับ การตั้งเป้าที่สูงขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่การประกาศสวยๆ บนเวทีแล้วลืมกันไปได้ พอผมมาดูเอกสารประกอบ ผมเห็นเลยว่าเครื่องจักรของรัฐบาลมันเริ่มหมุนจริง ๆ แล้วนะ ไม่ใช่แค่พูด แต่เขาเริ่มสร้างหน่วยงานใหม่ เริ่มเขียนกฎหมายกันเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าเรื่องนี้จริงจังมาก การตั้งกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมขึ้นมาโดยเฉพาะ ก็เหมือนการตั้งแม่ทัพบัญชาการรบในเรื่องนี้โดยตรงเลย และที่สำคัญที่สุดที่กำลังจะตามมาคือ พระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ล่ะค่ะ ที่จะเป็นเครื่องมือเปลี่ยนจากภาคสมัครใจที่เราคุยกันอยู่ ไปสู่ภาคบังคับในอนาคต
แปลว่าจากยุคใครอยากทำก็ทำกำลังจะเปลี่ยนเป็นยุคที่ทุกคนต้องทำตามกติกา นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะ
มีแนวโน้มไปในทิศทางนั้นอย่างชัดเจนค่ะ และนอกจากการตั้งกรมออกกฎหมายแล้ว รัฐบาลยังออกมาตรการสนับสนุนอื่น ๆ อีกเพียบเลยนะ ทั้งอัตราค่าไฟฟ้าสีเขียวหรือ Utility Green Tariff การส่งเสริม Solar Rooftop หรือแม้แต่กลไกการเงินสีเขียว หรือ Green Finance ที่ในข้อมูลระบุว่าระดมทุนไปได้แล้วถึง หมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่ออัดฉีดเข้าไปในโครงการที่เกี่ยวกับความยั่งยืนโดยเฉพาะ ทุกอย่างกำลังถูกวางระบบเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันค่ะ
โอ้โห พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วขนลุกเหมือนกันนะ มันคือการขยับตัวครั้งใหญ่ของทั้งประเทศจริง ๆ แต่คุณรู้ไหมครับ ตอนที่ผมอ่านข้อมูลชุดนี้เนี่ย มีตัวเลขหนึ่งที่มันโดดเด่นออกมาจากหน้ากระดาษเลย ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เหมือนผมนี่แหละ พอพูดถึงโลกร้อนจะนึกถึงปล่องควันโรงงาน ท่อไอเสียรถยนต์ แต่ในรายงานชิ้นหนึ่งระบุว่า ตัวการสำคัญในบ้านเราคือภาคการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกข้าว มันดูไม่น่าเชื่อเลย การทำนาอะนะ มันเป็นไปได้ยังไงครับ
เป็นประเด็นที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปจริง ๆ ค่ะ แต่ตัวเลขมันน่าตกใจมาก ข้อมูลที่เรามีระบุว่า ภาคการเกษตรปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทั้งประเทศ แต่ที่ช็อกกว่านั้นคือ เกือบครึ่งหนึ่งของจำนวนนั้น หรือราวๆ ห้าสิบจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์มาจากการปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว
ครึ่งหนึ่งมาจากข้าวอย่างเดียวเลยเหรอครับทำไมล่ะครับ
มันเป็นเรื่องของเคมีในดินค่ะ การทำนาแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกัน คือการขังน้ำไว้ในนาตลอดเวลา สภาวะน้ำท่วมขังแบบนั้น มันทำให้ออกซิเจนในดินหมดไป พอไม่มีออกซิเจนก็จะเกิดแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ย่อยสลายสารอินทรีย์แล้วปล่อยก๊าซมีเทนออกมา ซึ่งเจ้ามีเทนนี้แหละค่ะ คือตัวร้ายตัวจริง มันเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ส่งผลกระทบรุนแรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์หลายสิบเท่า
แต่ในเมื่อการทำนาคือวิถีชีวิตและเป็นความมั่นคงทางอาหารของเรา จะให้เลิกทำนาก็คงเป็นไปไม่ได้ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
ในปัญหามันก็มีทางออกที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ค่ะ นั่นคือการเปลี่ยนวิธีทำนาเล็กน้อย แต่ให้ผลลัพธ์มหาศาล ด้วยเทคนิคที่เรียกว่าการทำนาแบบเปียกสลับแห้ง หลักการมันง่ายมากเลยค่ะ คือแทนที่จะขังน้ำตลอด ก็แค่ปล่อยให้นาแห้งบ้างเป็นช่วงๆ ให้น้ำลดลงจนเห็นหน้าดิน แล้วค่อยเอาน้ำกลับเข้าไปใหม่ แค่นี้เองค่ะ การปล่อยให้ดินได้สัมผัสออกซิเจนบ้าง จะไปหยุดการทำงานของแบคทีเรียที่สร้างก๊าซมีเทน ผลคือลดการปล่อยก๊าซได้มหาศาลเลย
และนี่ก็ไม่ใช่แค่ทฤษฎีบนกระดาษ เพราะในข้อมูลที่เรามีมันมีกรณีศึกษาขององค์กรที่ชื่อ Spiro Carbon ที่เข้ามาทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง แถมยังช่วยให้ชาวนาสร้างรายได้จากคาร์บอนเครดิตได้ด้วย
ใช่ค่ะ Spiral Carbon เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบมาก เขาไม่ได้แค่เข้าไปสอนชาวนานะคะ แต่เขานำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วย สิ่งที่น่าทึ่งคือประโยคมันไม่ได้มีแค่เรื่องลดโลกร้อนนะ การทำนาแบบเปียกสลับแห้งเนี่ย มันช่วยชาวนาลดการใช้น้ำได้ถึง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้ครึ่งหนึ่ง และที่เหลือเชื่อคือลดการใช้สารเคมีอื่น ๆ ได้ถึง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
น่ะ แต่ฟังดูดีเกินจริงไปหน่อยไหมครับ คือผมก็นึกภาพตามนะ การจะไปเปลี่ยนวิถีของชาวนาที่เขาทำกันมารุ่นต่อรุ่น ให้มาทำอะไรแบบนี้ตามแอป มันมีแรงต้านไหมครับ เขาทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นี่คือจุดที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญ เขาพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือให้ชาวนาใช้ ควบคู่ไปกับการใช้ภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อติดตามและวิเคราะห์แปลงนาแบบเรียลไทม์เลยค่ะ เทคโนโลยีนี้จะช่วยบอกได้ว่าแปลงนาไหนทำตามกระบวนการจริง ปล่อยน้ำแห้งวันไหน ระดับน้ำเป็นอย่างไร ข้อมูลพวกนี้มันไม่ได้มีไว้จับผิดชาวนานะคะ แต่มันคือหลักฐานที่สร้างความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือให้กับคนที่อยากจะมาซื้อคาร์บอนเครดิต เขาสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้เลยว่าเครดิตที่เขาซื้อมาเกิดจากการลดก๊าซจริงในนาข้าวที่จังหวัดสุพรรณบุรีจริง
พอมานั่งคิดดูดีๆ มันน่าทึ่งมากเลยนะ เรากำลังใช้ภาพถ่ายดาวเทียมจับตาดูระดับน้ำในนาข้าวที่ไหนสักแห่งในประเทศไทย เพื่อสร้างใบรับรองดิจิทัลที่จะถูกนำไปซื้อขายบนกระดานในกรุงเทพ โดยบริษัทที่อาจจะอยากชดเชยเป้าหมายด้านสภาพอากาศที่ตั้งไว้ในการประชุมที่กลาสโกว์ โลกมันเชื่อมโยงกันแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยจริง ๆ
ๆ ใช่ค่ะ มันคือภาพนั้นเลย
โอเคครับ เรื่องราวมันเข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะ จากนโยบายรัฐบาลมาสู่นวัตกรรมในนาข้าว ตอนนี้เรามีผู้ผลิตคาร์บอนเครดิตหน้าใหม่ ๆ ที่น่าสนใจแล้ว คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วตลาดของมันล่ะครับ ตอนนี้มันมีมูลค่าแค่ไหน หน้าตาเป็นอย่างไร
ถ้าเราดูข้อมูลล่าสุดจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโครงการ ที วี อี แอร์ นะคะ ปริมาณการซื้อขายในตลาดภาคสมัครใจของไทย อยู่ที่ประมาณ สอง ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ถ้าคิดเป็นมูลค่าซื้อขายรวมก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท พอหารออกมาต่อตันเราก็ตกอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า บาท ฟังดู อืม ไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับการช่วยโลกหนึ่งตัน
ถูกต้องค่ะ และนั่นคือข้อจำกัดของตลาดภาคสมัครใจในปัจจุบัน ราคามันเกิดจากการตกลงกันเองระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเป็นรายๆไป มันไม่มีราคาตลาดกลางที่ชัดเจน เหมือนเราซื้อของสะสมหายาก ที่ราคาขึ้นอยู่กับความพอใจของคนสองคน
และนี่คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดจะวนกลับมาที่ข่าวเปิดรายการของเรา การที่ครมอนุมัติให้คาร์บอนเครดิตเข้าไปซื้อขายใน ที เอฟ เอ็กซ์ ได้ มันคือการเปลี่ยนเกมจากตลาดของสะสมให้กลายเป็นตลาดหลักทรัพย์เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก การนำเข้าไปใน ที เอฟ เอ็กซ์ มันเหมือนการยกระดับจากตลาดนัดของสะสมไปสู่ตลาดหุ้น ทุกคนจะเห็นราคาซื้อขายแบบเรียลไทม์ ใครอยากซื้ออยากขายก็ทำได้ทันที ไม่ต้องไปวิ่งหาคู่เจรจาเอง มันจะช่วย สาม อย่างหลักๆ เลยคือ หนึ่ง. เพิ่มสภาพคล่อง ซื้อขายง่ายขึ้น สอง. เพิ่มความโปร่งใส ทุกคนเห็นราคาและปริมาณ และ สาม ซึ่งสำคัญที่สุด มันจะทำให้เกิดกลไกราคาที่เป็นมาตรฐานที่สะท้อนอุปสงค์และอุปทานที่แท้จริงของตลาด
ฟังดูแล้วเหมือนการวางโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เพื่อรองรับอนาคตที่ตลาดนี้จะใหญ่ขึ้นอีกมหาศาล โดยเฉพาะเมื่อกฎหมายภาคบังคับเริ่มทำงาน
แน่นอนค่ะ มันคือการเตรียมความพร้อมสำหรับคลื่นลูกใหญ่ที่กำลังจะมาถึง
เอาล่ะครับ วันนี้เราเริ่มต้นจากการประกาศของครมที่ดูเหมือนข่าวการเงินข่าวหนึ่ง แต่พอเราค่อยๆเจาะลึกลงไปในเอกสาร เราได้เห็นการเดินทางของเรื่องนี้ตั้งแต่คำมั่นสัญญาระดับโลก ที่ส่งแรงกระเพื่อมมาถึงนโยบายระดับชาติ ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงวิถีการทำนาของเกษตรกร และสุดท้ายมันกำลังจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่ซื้อขายกันอย่างเป็นทางการ มันคือภาพของการสร้างระบบนิเวศสำหรับเศรษฐกิจสีเขียวที่ชัดเจนมาก
มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญเลยค่ะ จากยุคที่การลดโลกร้อนเป็นเรื่องของความสมัครใจ หรือเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ ซี เอส อาร์ กำลังจะก้าวไปสู่ยุคที่มีกติกาชัดเจน มีมูลค่าทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้ ซึ่งจะส่งผลกระทบกับทุกภาคส่วน ไม่ใช่แค่โรงไฟฟ้าหรือโรงงานอุตสาหกรรม แต่ลงลึกไปถึงภาคเกษตรกรรมที่เป็นรากฐานของประเทศ
ครับ และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยตัวเลขคู่หนึ่ง ที่ทำให้ผมนอนคิดทั้งคืนเลย หลังจากที่อ่านเจอในข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ เราคุยกันว่าราคาคาร์บอนเครดิตเฉลี่ยในไทยปีที่แล้ว อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทต่อตัน แต่ถ้าเรามองไปที่ตลาดภาคบังคับในยุโรป ราคาของมันอาจพุ่งสูงถึง แปดสิบ ยูโร หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือกว่า สามพัน บาทต่อตัน มันต่างกัน สี่สิบ เท่า คำถามที่น่าขบคิดก็คือ เมื่อระบบของไทยเริ่มเป็นทางการมากขึ้น และอาจกลายเป็นภาคบังคับในอนาคต มูลค่าของการลดโลกร้อนในบ้านเรา จะขยับเข้าไปใกล้ สามพัน บาทได้หรือไม่ และถ้ามันทำได้จริง แรงจูงใจมหาศาลขนาดนั้น จะเร่งให้ประเทศไทยไปถึงเป้าหมายได้เร็วแค่ไหน นี่คือคำถามที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ